หลังจากเข้าฤดูการทำนาปีนะครับพี่น้องเกษตรกรครับหลายท่านนะครับได้หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มาฝนตกนะครับช่วงนี้นะครับทั่วแทบทุกภาคเลยฝนตกแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรครับที่เพาะปลูกข้าวนาปีนะครับ ตอนนี้นะครับอย่าเพิ่งรีบหว่านปุ๋ยเด้อพี่น้องครับ ถ้าหว่านตอนนี้นะครับเพราะว่าช่วงฝนแรกนะครับไม่ควรใส่ปุ๋ยข้าวทันทีครับพี่น้องครับ ที่ฝนแรกมานะครับเพราะในช่วงฝนแรกนะครับพี่น้องครับจะมีปริมาณไนโตรเจนที่สูงครับซึ่งเป็นธาตุอาหารที่ข้าวต้องการครับพี่น้องครับเมื่อข้าวได้รับธาตุอาหารจากน้ำฝนเพียงพอครับพี่น้องครับ ข้าวก็จะลดการดูดซึมธาตุอาหารจากดินครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรหว่านปุ๋ยช่วงฝนแรกนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับปุ๋ยอาจถูกชะล้างนะครับออกไปตามกระแสน้ำครับพี่น้องครับทำให้สูญเสียปุ๋ยและไม่เกิดประโยชน์ต่อข้าวที่เราปลูกได้ครับ ช่วงที่เหมาะแก่การหว่านปุ๋ยครับพี่น้องครับ ควรรอให้ ดินนะครับแห้งก่อนครับก่อนใส่ปุ๋ยครับหรือน้ำอยู่ในปริมาณที่เพียงพอนะครับที่เหมาะแก่การหว่านปุ๋ยครับเพราะว่าใส่ปุ๋ยแล้วหว่านปุ๋ยแล้วนะครับ ข้าวนะครับจะดูดซึมธาตุอาหารจากปุ๋ยได้ดีครับพี่น้องครับ พื้นที่เพาะปลูกส่วนใหญ่ครับแถวภาคอีสานของเราครับพี่น้องครับกับภาคเหนือนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพื้นที่นาดินทรายนะครับ พี่น้องเกษตรกรครับ ก็จะต้องเจอกับปัญหาสภาพดินครับที่ไม่สมบูรณ์ครับพี่น้องครับขาดธาตุอาหารนะครับที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าวของเราครับพี่น้องครับเพราะดินทรายครับมีลักษณะร่วนครับพี่น้องครับดินทรายจะไม่เกาะกันครับพี่น้องครับทำให้ดินที่ระบายน้ำดีครับพี่น้องครับแต่ความสามารถในการดูดซับ ธาตุอาหารน้อยนะครับพี่น้องครับ ที่สำคัญครับ ดินชนิดนี้นะครับ ดินทรายเนี่ยครับพี่น้องครับ มีธาตุโพแทสเซียมนะครับ ต่ำกว่าดินชนิดอื่นๆครับพี่น้องครับส่วนใหญ่แล้วครับพี่น้องเกษตรกรครับที่ปลูกข้าวนาดินทรายครับก็จะรู้และเข้าใจดินดีครับพี่น้องครับเพื่อให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะปลูกข้าวนะครับให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับมีคุณภาพก่อนที่จะลง การทำนานะครับแต่ละปีครับพี่น้องครับพี่น้องก็จะเริ่มเตรียมการ ปรับสภาพดินครับเพื่อปรับโครงสร้างของดินที่เสียนะครับด้วยการใส่ปุ๋ยคอกครับพี่น้องครับ หรือปุ๋ยหมักครับที่พี่น้องเกษตรกรครับทำไว้ใช้เองนะครับ พี่น้องเกษตรกรบางพื้นที่บางท่านครับหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับก็มักจะปลูกพืชตระกูลถั่วแล้วไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ประหยัดครับพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ก็หลายท่านหลายจังหวัดครับก็จะทำกันแบบนี้ครับส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ถ้าทำวิธีนี้นะครับก็จะช่วยให้ดินจับตัวกันนะครับได้ดีขึ้นครับพี่น้องครับและช่วยปรับโครงสร้าง ดินช่วย เพิ่มจุลินทรีย์ในดินครับ ทำให้ดินร่วนซุยนะครับอุ้มน้ำได้ดีนะครับการหว่านปุ๋ยระยะแรกครับมีหลายปัจจัยครับพี่น้องครับบางพื้นที่นะครับพี่น้องเกษตรกรหว่านข้าวแล้วนะครับ ได้อายุ ยี่สิบ วันถึง ยี่สิบห้า วันแล้วครับก็มีน้ำปริมาณที่เหมาะสมนะครับดินดีนะครับก็เริ่มหว่านปุ๋ยนะครับ บางพื้นที่นะครับหว่านแล้วนะครับ ข้าวงอกแล้วนะครับไม่มีน้ำนะครับก็ยังไม่สามารถหว่านปุ๋ยได้นะครับพื้นที่ที่มีน้ำนะครับก็ข้าวอายุได้ ยี่สิบ วันถึง ยี่สิบห้า วันเป็นช่วงที่ต้นข้าวนะครับจะขยายจำนวนกอมากขึ้นครับก็ระยะแตกกอนี่แหละครับพี่น้องครับต้องการธาตุอาหารที่เพียงพอในการบำรุงต้นข้าวนะครับสมบูรณ์แต่กอให้ดีนะครับ พี่น้องเกษตรกรครับส่วนใหญ่แล้วนะครับระยะแรกนะครับก็จะเป็นสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับก็จะแบ่งการหว่านนะครับในอัตราไร่ละ ห้าถึงสิบ กิโลกรัมต่อไร่ครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรมีทุนหน่อยครับก็จะผสมกับสูตร สิบหก สิบหก แปด ครับพี่น้องครับก็อยู่ในอัตราที่ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ครับก็ถ้าผสมแล้วนะครับต้นข้าวก็จะเจริญงอกงามนะครับลำต้นนะครับแข็งแรงเร็วขึ้นครับต้านทานโรคได้ดีครับพี่น้องครับแต่ถ้าทุนน้อยนะครับส่วนใหญ่นะครับก็ผมเองก็จะใช้ สี่หกศูนย์ศูนย์ สูตรเดียวครับเพราะว่าไม่ผสมครับก็รอ หว่านตอน รับรวงเลยครับเพราะว่าสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับเป็นปุ๋ยยูเรียครับก็ทำให้ข้าวแตกกอดีนะครับลำต้นแข็งแรงครับก็จะใช้สูตรเดียวครับหลังจากการใส่ปุ๋ยข้าวระยะแรกครับข้าวที่ระยะแตกกอครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นครับ ต้นข้าวของพี่น้องเกษตรกรครับก็จะมีอายุประมาณห้าสิบวันครับต้นข้าวก็จะเริ่มสะสมอาหารครับพี่น้องครับเริ่มสร้างรวงอ่อนครับภายในลำต้นข้าวนะครับก็จะทำให้ขนาดลำต้นนะครับใหญ่ขึ้นครับพี่น้องครับและมีความกลมนะครับตรงนี้นะครับระยะข้าวตั้งท้องนะครับ ต้องใส่สูตร สิบหก สิบหก แปดครับก็จะใส่ประมาณอัตราต่อไร่ก็ยี่สิบกิโลกรัมถึงสามสิบกิโลกรัมต่อไร่ครับพี่น้องครับเพื่อช่วยให้ข้าวนะครับตั้งท้องได้อย่างสมบูรณ์และก็สร้างรวงอ่อนได้ดีครับพี่น้องครับ สูตรนี้นะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ ครับกับสูตร สิบหก สิบหก แปด ครับผมใช้เป็นประจำใช้ทุกปีนะครับใช้แค่สองสูตรนี้นะครับจะได้เมล็ดข้าวที่สวยนะครับแล้วก็รวงใหญ่นะครับได้น้ำหนักดีครับแล้วก็ทำให้ข้าวมีคุณภาพสวยนะครับเวลาเราไปขายนะครับช่วงปัจจุบันนี้นะครับ ข้าวราคาถูกถ้าเราทำข้าวได้มีคุณภาพนะครับน้ำหนักดีนะครับเราก็จะพออยู่ได้ครับพี่น้องครับเข้ากับปัจจุบันสภาวะสถานการณ์ข้าวราคาตกต่ำครับพี่น้องครับปีนี้ไม่รู้ว่าสถานการณ์ราคาปุ๋ยจะถูกหรือแพงราคาปุ๋ยแต่ละสูตรนะครับราคาไม่เท่ากันนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดก็ราคาก็จะแตกต่างกันก็ยังกำหนดไม่ได้ครับพี่น้องครับเพราะว่าปีนี้พี่น้องเกษตรกรครับต้องเจอกับปัจจัยหลายอย่างครับทั้งสภาพดินฟ้าอากาศนะครับทั้งสภาพเศรษฐกิจนะครับทั้ง ราคาข้าวร่วงนะครับสวนทางกับต้นทุนการผลิตนะครับทำให้พี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับ ขาดทุนในการทำนาฤดูการทำนาปีฤดูกาลปี หกแปดทับหกเก้า นะครับ หวังว่า ทางรัฐบาลนะครับผลักดันราคาข้าวอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรครับ ยังประกอบอาชีพ การทำนาอยู่ได้ต่อไปครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ